บายตามที่สบาย หลานนอนไปละไม่อ่อยหลานนอนไป <laughs> บ่หันคือบ่เห็น มันมาแต่ไส เพิ่นว่านางไล่ไปผู้เดียวเพิ่นว่ามีคนเบิ่งเพิ่นเลยมาให้ติ เออลองลองดูถ้ามีเวลาก็ทำดูน้องทำดูทำดู ให้เป็นกำลังใจให้ทำดู อ่า ถ้ามีเวลาจริง ๆ มันก็ได้จริง ๆ นั่นแหละ มาทักทายมาบอกคุยกันนะคะ เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ อ่า เปิดโหมดมืออาชีพแล้วก็ต้องมาไลฟ์สด อ่ะคือดีแท้เป็นรางวัลหยังบ่นี่ รางวัลบ่มีคนเบิ่งติ โอเคอย่าหายอีกเด้อบัดนี้ สวัสดีค่ะ คุณศักดาปั่นแสงปะนางหายปะนางปลาบ่หันหายวึบไปบัดนึง ขออภัยด้วยค่ะขอ หยังค่ะเดี๋ยวหยังกินแรงเนาะมื้อนี้เนาะ ปะนางอ่าไล่สดประมาณนี่แหละค่ะ ทุ่มครึ่งไปหาสองทุ่มครึ่งประมาณนี้แหละค่ะอ่าเลียดๆไปจักหน่อย ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มามาแวะมาทักทายนะคะ ป้านางไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันค่ะสามวันเหมือนสามเดือนเลยค่ะ <laughs> อีหลีคิดฮอดคิดฮอด เขาเจ้ารีมิกเนาะเขาเจ้าก็บอกเลือกเลือกเหมือนกันเลือกเลือกรีมิกเหมือนนั้นว่า อ่า ให้เลือกเอาเนาะพยายามรีมิกกับคลิปที่มีโฆษณาเข้า โอ้ใช่ใช่นั่นแหละ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันในอ่าคลิปนะคะ เขียนกันในอ่า อ่าคอนเทนต์แต่ละอ่าคอนเทนต์นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่แวะมาให้กำลังใจ หลายนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ทักทายคุณประสงค์ด้วยนะคะ อ่าทักทายกันค่ะ ทักทายกันนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะเออ <laughs> ปะนางบ่เห็นหมูหลายมือปะนาง <laughs> คิดคลิปสั่นนี่ก็สิประมาณว่า อ่าสามคลิปร้อยนั่นละจ้ะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะสามคลิปร้อยเนาะตะมุติมิเนาะอ่าหลังๆ ค่ะรับชมจากจังหวัดไหนคะป้านางอยู่ที่มหาสารคามนะคะ เผื่อฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่อง นั่นละลงมือเดียวนะ มีการรับชมพันครั้งแสดงว่า เจ้าของคนที่ป้านางไปรีมิ <laughs> วันนั้นก็เห็นครั้งหนึ่งแล้วแหละขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาแวะให้กำลังใจป้านางนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อ่าเดี๋ยวนี้ นางชอบเรียกคนอื่นเป็นน้อง คิดว่าตัวเองแก่เนาะค่ะใครเป็นพี่ก็ขอขอโทษขออภัยนะคะ <laughs> แจ้งได้นะคะแจ้งแจ้งป้านาง พยายามเอ่อ กินแต่ว่าหนึ่งป้านางเป็นคนกินอ่าอ่าอ่าแนวแนวเปรี้ยวๆแหมเป็นเป็นคนบ่ชอบ ผลไม้รสเปรี้ยว โพพุงพย <laughs> ป้านางไม่อ่านหรอกขออภัยขออภัยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นภาษาไทยมาให้ป้านางหน่อยนะป้านางรู้อยู่ว่า บ่ได้กินโดนแล้วต้มไก่กินนะอ่าสมน้ำนัวๆเนาะป้าแขกก็อ่า ยังไม่ถามป้าแขกว่าทาน เป็นเป็นจักสิกินอีหยังหาแนวกินยากมันเลิกงานมาค่ำก็เลยบ่ได้ซื้ออีหยังมาไว้นะพอดีมีปลากระป๋องก็เลยผัดกับกระป๋อง <laughs> คุณประพงษ์ได้หยังกินแลงค่ะ อ่าว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะป้านางมานั่งไลฟ์สดเพื่อจะสะสมยอดนาทีเนาะหกหมื่นนาทีของป้านางยังไม่ได้ไก่สิหอดค่ะ ก็เลยอ่า มาไลฟ์สดเพื่อ อ่าอาศัยกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบางจากภารกิจอ่ายามมื้อแลงแล้ว อ่าทักทายคุยกันได้นะคะถ้าผู้ใดท่าน ในไลฟ์สดของป้านางนะคะอ่าขอให้ทุกท่าน ปังๆเฮงๆนะคะ ใครที่ผ่านแล้วก็ให้เหรียญเข้าเยอะๆนะคะ เหรียญเข้าเยอะๆนะคะป้านางก็ยังสะสมหก ค่ะ ป้านางก็ มานั่งไลฟ์สดเพื่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มานั่งไลฟ์สด ข้อเจ็บข้อบอกกับบ่เจ็บดอกแต่ว่าเสียง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าเซรามิกนะคะเนาะอ่าเข้ามาแวะทักทายคุยกับป้านางนะคะอ่า โอดีไปโอดี <laughs> เอ่อฝากจับมือไปด้วยนะคะโอเคค่ะ คุณสมคิดนะคะ คุณสมคิดนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยกันไปด้วยกันนะคะอ่าผู้ใดที่มาเบิงไหลป้านางนะคะบ่ผิดหวังค่ะ มีภารกิจก็ส่งงานส่ง การบ้านกันไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันทุก กับทุกๆทท่านนั่นแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อขอบคุณทุกท่านที่มาแวะเป็นก็ต้องพูดคำนี้เป็นอย่างมากค่ะเฮ็ดหยังค่ะอ่าเป็นอย่างมากค่ะ เป็นอย่างค่ะเฮ็ดหยังค่ะยุ่งสิละ <laughs> ทีนี้ป้านางก็เลยเป็นเป็นเป็นติดการเว้าไหม อดเอาสองนาที <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอีกสองนาที <laughs> นั่งเรียนนั่งหัวไปสักก่อน ค่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเช่นกันนะคะโชคดีโชคดีค่ะปังปังเฮงเฮงทุกๆท่านนะคะผู้ใดเห็นป้านางนางไลฟ์สดกะเขามาคุยเขามาทักทายกันได้นะ ให้กำลังใจกันได้เหมือนกันนะคะไม่บ่ผิดกฎค่ะบ่ผิดกฎ <laughs> เพื่อนเพื่อนหลายคนเนาะอันป้านางเห็นของป้านางว่าไม่ได้สร้างรายได้ไม่ได้เปิดหมดมาคลิปไม่ ก็คือคือก็คือทุกคนว่านั่นแหละเนาะยังบ่ผ่านจ้าเออไปน้ำกันค่ะไปน้ำกัน อ่าผู้ใดไลฟ์สดเวลาใดบอกใดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวป้านางจะได้ฮู้นะคะป้าป้าป้าไล่นี่ อ่าวันนี้ก็เลยเออเอาใส่เสียงเพลงพ่อในอรรถรสในการรับชมคลิปเนาะเอาเอาเสียงเพลงที่บ่บ่มีลิขสิทธิ์เนาะบัดนี้หรือบ่สิห้ามอีกซะบุ <laughs> อันอุตสาหกรรมอันครัวเรือนเพิ่นเห็นหลายๆอย่างซะล่ะเป็นตาเฮ็ดคือหยังนี่ เป็นตาอัน ถ้าไม่ถ้าไม่ลบก็ไม่ได้เนาะเอาป้านางลบทิ้ง ทิ้งไปสองสามคลิปแล้ว สองสามคลิปแล้วที่เขาเตือนดีนะที่เขายังเตือนมา จะเปิดค่าการมองเห็นได้หลายอยู่ค่ะ อ่า เปรียบเทียบใส่กับแตะกอนหนานันที่บ่ไลฟ์สดกับสีคนละแบบเลยค่ะคนละอย่างเลยนะคะอ่า คลิปไว้ ก็เลยได้เอาคลิปอ่าที่เจ้าของ อัดไว้ไปลงเวลาเฮ็ดงานทีละคลิปสองคลิปเพื่อพ่อบ่ได้อัน อันขาดการติด ตัวมือตัวมือคุณวิลาสินีนะคะจับมือไปน้ำกันค่ะคุณสมคิดจับมือไปน้ำกันค่ะปะนางกับบ่พานคือกันปะนางกับบืนก้าวขายาวๆนี่แหละค่ะประมาณปะนางหัวแต่งแต่งตามาอันบืนมองปลายเดือนธันวานี่ค่ะ <laughs> ก็เลยดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วเสียงเริ่มเริ่มมาแล้วเมื่อคืนกะบ่ไอบันไดนะคะก็ดีขึ้นบ่ได้ไลฟ์สดสามสาม พิมพ์ขอความพิมพ์ภาพนิ่งลงไปสักก่อนเนาะ <laughs> เอาประมาณนี้นะคะหันบ่มีอีหลีเฮ็ดเป็นพิมพ์ขอความ อยู่หมองอันตรงพลพุทธอ่าคนคิดอะไรอยู่เนาะ แต่ว่าหยังวะ เออเห็นโฆษณาเข้า <laughs> กลัวเราผ่าน ใช่ใช่ เป็นเหมือนเหมือนดันเราแบบอ่าระบบดัน ได้ไหมคะแม่หนูจรนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆกันนะคะห้าสิบสี่เหมือนกันนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องวิลาสินี เดี๋ยวป้านางไปดูก็รู้ใช่ไหม <laughs> คุณอนุชากินข้าวไปค่ะ กินข้าวแล้วยังกินข้าวแล้วยังคุณอนุชา กินข้าวแรงกันยังค่ะกินข้าวแรงแล้วยังทักทายกันได้นะคะ ที่มาให้กำลังใจ อ่าปลายเดือนท่านว่าอันนี้ไหม <laughs> แต่ก่อนอันนั้นเห็นแม่อ้อยไลฟ์สดซุมือซุมือแม่อ้อยเห็นอีหยังว่าคือในใจเด้บัดนี้สักพักหนึงเพิ่นว่าเพิ่นผ่านแล้วว่าซั่นว่า โอ้ยสมพ่อเพิ่นมันไลฟ์ อื่นแล้วก็เอามาเป็นแนวทางของเจ้าของสิแหมเฮาบ่ได้ไปเลียนแบบเพิ่นดอกแต่ว่าเฮาเอาแนวทางเพิ่นมามาดัดแปลงเออปะนางสิมักไว้เบิ่ง <laughs> มักมักไว้เบิ่งคลิปหมู่เบิ่งแล้วก็เอามา เป็น คลิปสั้นก็พอพอพอหาได้อยู่คลิปยาวป้านางก็ หาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ข้อความนั้นหายไปมันก็จะหายแวบอืมก็เลยก็เลยคิดว่าย่านอันเพื่อนเพื่อนอันที่ ข้างก่อน <laughs> มื้อนี้เสียงแจ๋วๆเสียงบ่ออกดังปานใด เข้ามาทักทายกันเด้อค่ะเด้อหนาวบ่มื้อนี้ล่มล่มค่ะล่มล่มสงสัยฝนตกทางอื่นเนาะค่ะ เรื่อยๆก็ก็ก็ดีกว่าเราไม่ไปทำอะไรเนาะอ่าก็รีมิกไปก็ยังยังดีกว่าเราไม่ทำอะไร แต่เราก็เลือกดูเอาเนาะ เดินไปด้วยกันนะคะ ผู้ใดเพิ่น อ่าเร่งไล่สุดไปไหว้ดูดูเพิ่นหลายอ่าเวลาหลายเพิ่นไล่เช้าเที่ยงแลงที่เพิ่นก็ได้ไวค่ะเพิ่นมีคนรับชม การไปเบิ่งคลิปเพื่อนการไปคอมเมนต์ในคลิปเพื่อนในทางสร้างสรรค์นะคะอ่า <laughs> เขาเป็นมูเราจะเข้ากันนะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ ใส่ของ <laughs> ใส่ของเอิญมู บ่มีคนเขามาเล่นน้ำบ่มีคนเขามาบอกน้ำ เล่นของมันนี่เล่นเล่นของ จับอ่าคลิปเฮ้ามือใดว่าคลิปการเฮ้าจะปังนะคะ มันบ่แน่นอนนะคะ ไม่แน่นอนนะคะอ่าการลงคลิปเดียวไม่แน่นอนนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ป้านางจะอ่านว่ายังไงนี่ <laughs> ขออภัยนะคะ ที่ป้านางอ่านภาษาอังกฤษไม่ไม่ไม่แข็งแรงวัดอะไรนักนี่แหละค่ะ <laughs> พิมพ์ภาษาไทยมาให้ป้านางอ่านหน่อยนะคะ นานทีก็จะมีคนเข้ามา <laughs> สักสองสามคนเนาะ วันนี้เป็นเป็นโอกาสนิมิตหมายที่ดีเลยที่พี่นางได้เจอเพื่อนๆหลายๆท่าน เนี่ยค่ะป้านางเพิ่งเพิ่งเร่งเร่งไปเดือนธันวาประมาณสามอาทิตย์แล้วแหละสามอาทิตย์ที่เร่งๆก่อนนั้นก็ทำเล่นๆเล่นๆไปยังเลยครับเอาสู้ๆไปด้วยกันเนาะเราเนาะ <laughs> ไปด้วยกันเป็นกำลังใจการรับชมยอดอ่า อ่าอันวิวของเพิ่นยอดแชร์ของเพิ่นก็หลายสินะเพิ่นก็สามารถ อ่าสร้างรายได้ อันแต่ว่าก็เคยกินเทื่อนึงอยู่ดอกเพิ่นแกงใส่ไก่ อันเลยเป็นหยังเบิ่งอยู่เออมันก็ได้อรรถรสอีกแบบนึงแม้มันก็คนละคนละแบบเนาะมันก็แซ่บอีกแบบนึงจังซี่ รายการเนาะ ถึงเห็นไปป้านางพูดไปป้านางก็กลืนน้ำลายไปด้วย <laughs> เพราะว่ากลัวจะกลัวจะไอเนาะเอ่อ นอน ขออ่า อันใดที่พนางเบาผิดพลาดไปก็ขออภัยนะคะ <laughs> วันนี้บ่บ่เต็มร้อยนะคะ บอกเลยว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะพนางอ่าเพิ่มขึ้นนะคะหลักร้อยไปหาหลักพันเฮาก็เห็นแล้วจังซี่ไหมคะเฮาก็บ่ฮอดหมื่นฮอดแสนฮอดล้านคือเพิ่นดอกเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเป็นคนที่ว่าอ่าสร้างคลิปได้ดังขนาดนั้นนะแต่ว่าเฮาก็พยายาม เดี๋ยวสีขาวตัวนั้นดิ เห็นไป เห็นแล้วดิ ตอนนี้ยังเอามานุ่งอยู่ แต่แค่นี้อัน เพิ่นแบบนี้คลิปยาวเพิ่นก็หลายสิแม่ของปานางนี่บ่บ่มีคลิปยาวเลยจะสิลงอีหยังแหม ลงก็สิลงกับพวกกำกลางสิแหมคันบ่ได้ออกไปข้างนอกคันบ่ได้ไป ทางอื่นสิก็บ่ อีกสักพักนั่งเล่นอีกสักพักก่อนเนาะแม่อ้อยเนาะแม่อ้อยแม่แม่อ้อยร้านอันนอนไปละค่ะมื้อนี้นอนไป เพิ่นมีร้านเลี้ยงเพิ่นแล้วบ่เหงา ลมแบบคือจังฝนมาจากทางอื่นจังซี่แหม อืมฝนตกติดตกแห้งบ่ค่ะเจพรทักทายเจพรด้วยนะครับโอเค คุณชินเพิ่นก็ทักทายหมู่หลอม นางสวยน่ารักจะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคำชมนะคะคำชมนี้ก็จะเป็นพลังบวกให้ป้านางได้มีกำลังใจที่จะ สายพาไปหาหมอ บัดนี้เราไข่น้ำก็เลยเอาแนวมาตรวจมันก็เลยพอเจ้าของก็เลยมาตรวจให้ให้สำบายใจเจ้าของก็น่าน่ะนะเออ <laughs> นางหาวนอน เออเสียงลม หนาว เขาก็ส่งเครื่องมือมาให้แล้วนะคะแต่ยังไม่กล้าตั้งก็เลยรู้ไปก่อนโอ้ย ก่อนว่าไปไปไม่ถูกโอ้เจ๊พรทำไมไม่ตั้งเลยเขาจะยึดคืนนะ <laughs> ใจให้ ป้านางตลอดมานะคะขอเป็นกำลังใจให้ ทุกทุกท่านเช่นกัน ป้านางก็ได้ลบทิ้งด้วยนะคลิปนั้นตั้งนานแล้วแหละคลิปนั้นก็ปังเหมือนกันนะคลิปไหนที่ผิดกฎนี่ปังจริงๆยอดวิวนี่ทะลุทะลวงเลยป้านางก็ยินดี สิบ่พอกันก็ไม่อ้อยอีกแล้วเด้เออวันนี้แม่อ้อยยังผ่านก่อนแล้วพอแม่อ้อยเรามีเวลาเนาะเราเกษียณเราก็เรามีละเวลาไลฟ์สดป้านางยังพอได้มีเวลาไลฟ์สดแล้วป้านางกับหัวตาตั้งโตไหมหัวตาตั้งมา เขามาทักทายคุยกันได้นะจ๊ะเด้อทักทายคุยกันได้ อ่า บ่ว่าจะเปิดโหมดมืออาชีพทำตามเขาไปก่อนเนาะเราเราเป็นคล้ายๆว่าเราเป็นลูกจ้างแล้วเนาะ <laughs> ทำตามนายจ้างก็นี่แหละยังยังกังวลอยู่ว่าเขาจะออกอ่ากฎมาแบบว่า ไปกินข้าวแลงแล้วผู้ใดบางภารกิจมาคุยกับป้านางนะคะเด้อมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะป้านางยังมาสะสมหกหมื่นนาทีต่อเด้อค่ะเด้อ พี่ <laughs> เออผู้ใดแบบมาแล้วก็ให้กำลังใจกันได้นะคะขอบคุณหลายๆที่มาทักทายกันกับป้านางนะคะไลฟ์สดของป้านางจะประมาณนี้แหละค่ะพี่ๆน้องๆคุยกันนะคะรีมิกเนาะถ้าใครไม่มีคลิปจริงๆก็รีมิกอ่ารู้สึกว่าได้ได้ได้นิดได้หน่อยเราก็เอาเนาะภาพเสียงชัดเจนโอเคจากระยองโอ้ยขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าส่วนมากป้านางจะถามไว้เวลาเออหูว่าผู้ใดได้เวลาใดป้านางจะได้แวบไปสินะคันคันคันแบบคันคันว่างนะคันเป็นเวลาทำงานหรือว่าเวลาอย่างสิป้านางอาจสิแวบไป เด้อย่างผ่านไปกะแวะเขามาพิมพ์ทักทายจากสองสามข้อความแล้วก็จังไปทำธุระก็ได้นะคะ <laughs> กันได้ค่ะ <laughs> วันนี้เป็นอันไลฟ์สดปะนางเป็นแต่อยากหัวเป็นแปลกๆแม่เห็นเพจแล้วงงเลยว่าแปลว่าหยังเห็นแต่เขาเจ้าอันอันช่องใหญ่ๆเขาเจ้าเวลาไลฟ์สดไปเขาเจ้าสิมีเป็นกำลังใจให้ป้านางอยู่เนาะขอบคุณมากๆนะคะอ่าคุณการได้ไลฟ์สดเวลาไหนคะได้บอกเวลาป้านางแล้วยังเนาะป้านางจะได้รู้เวลาจะได้เผื่อมีเวลาอ่า ได้ไปดูที่ เอ้าเปลี่ยนทิศทางก็มี มงกุฎอยู่เทิงหัว แปลว่าหยังวะ เรื่อยๆก่อนจนหมดความอดทนเฮาพุ่นละ <laughs> ป้านางก็ว่าเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเจ้าป้านางก็จะอดทนไปถึงที่สุดก่อน <laughs> ไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อนอันสังเกตว่าว่า น้อยๆเนาะเอาช่องน้อยๆเขาตั้งในเติบโตหลายเฮาก็เป็นกำลังใจให้ไปให้กันก่อนไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีนะคะท่านที่เข้ามาไลฟ์ป้านางนะคะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เสียงบ่เป็นใจนี่เป็นหวัดท่านได้เศร้าอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเสียงดีๆก่อนสิร้องเพลงให้ฟัง <laughs> เสียงบ่เป็นใจ <coughs> นี่มันยังเป็นระคายคออยู่เดี๋ยวมัน เฮี้ยนข้างบ้าน <laughs> เออน่ารักน่ารักน้องเขาก็น่ารักนะคะสู้ๆไปน้ำกันค่ะอ่าคุณสายฝนอ่ากินข้าวเที่ยงกันหมดแล้วเนาะค่ะเนาะน้องยุพีนเป็นยัง น้ำมวนน้ำเพิ่นซื่อๆน่ะนะเออคือว่าอ่าเขาไปม่วนไปสนุกนำเพิ่นจังซี่แหม มาเว้าคุยกันจ้า ทักทายคุยกันนะคะ ผู้ใดท่านในครบหกหมื่นนาทีก็ออกมาไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ มาไลฟ์สดมา พรให้เพราะว่าผู้ใดก็มาคนแรกมื้อนี้คือให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> มีคนประพงก็มาคนแรกเลยค่ะคนแรกคนเดียวพอมีต่างหาก <laughs> ถือรางวัลที่หนึ่งแท้ ขนาดยากร้านก็ยังผ่านได้นะคะแม่อ้อยนั่นสุดยอดอีหลี ขนาดอันมีแนวอัน เห็นบ่ปะนางอันในที่สุดปะนางก็มีหมู่อยู่นำจนสิครบชั่วโมงหนึ่งแล้วโอ้ยดีใจจังเลย <laughs> นึกว่าสินึกว่าสิอัน บ่บ่บ่เป็นเขามาติดตามเฮาเพิ่นก็ ให้กำลังใจเฮาได้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้ป้านางเนาะมาทักทาย หกทุ่มถึงตีหนึ่ง ซื่นบัดนี้ โอ้ย นอนยากหลายค่ะนอนตะเว้นนั่นน่ะ นอนยาก ถามอยู่ ก็ก็มีหลายๆกูรูที่แนะนำเนาะถ้าอยากรู้จากอะไรว่าคลิปเราเป็นเพราะอะไร สมัครเมตาเข้าไปสักเดือนหนึ่ง <laughs> แวบไปแวบมานะคะขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจป้านางนะคะ อ่าอาอาลีอาลีเลยว่าขึ้นไหลเลยติอาลี ขึ้นรถเป็นยังล่ะ เดาไป ป้านางนางเล่นอยู่ผู้เดียวค่ะผู้ใดเข้ามาหาป้านางทักทายเข้ามาคุยกันได้เด้อจ้าเด้อเข้ามาคุยทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆที่มาแวะไลฟ์ป้านางนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทองพูน ไปให้กำลังใจตลอดเลย <laughs> คุณสายฝนบ่บ่อ่าเพจไปมวลๆเฮ็ดไปนั่นอยากจะซีเรียสที่แรกปะนางก็ซีเรียสที่บอกตรงๆเลยปะนางซีเรียสที่แรกๆสองเดือนแรกปะนางซีเรียสอยากได้เลี้ยวหลาย ให้ผ่านให้ได้นะว่าสันว่าบอกปะนางปะนางว่าป้านคือให้การบ้านยากเด้ <laughs> ปะนาง ตะกอนเถอะเอา อันว่างๆยามใดจังว่ากันอีกที่หนึ่งมามาตอบคอมเมนต์ในแต่ละคนสองคนจังซี่นะ อัน ก่อนน่ะอันที่ที่ที่เอาคลิปไปลงนั่นคือ คือสั่งคลิปไว้ ก็สิมีครีเอเตอร์ติดกระแส อันเท่านั้นเท่านี้คุณเป็นยอดอันเท่านั้นเท่านี้จังซี่นะปะนางก็เลยอยากหัวปะนางก็ว่าเออเอาย่องไว้รอไว้อ้อยไว้เด้อสิ ตอนนี้ดีขึ้นแต่ว่าเสียงปกติปะนางก็เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วว่ามาเป็นหวัดตืมก็เลยเป็นเสียงแบบคือคนเป็นหวัดอยู่เรื่อยจังซี่นะคะต้องขออภัยพร้อมนะคะบัดนี้ที่แรกปะนางอ่ะว่าสิบ่ไลฟ์สดแล้วอืมบัดนี้ก็เลย แล้วก็มาติดตามปะนางจังซี่มันสิไปบ่มันสิถิ่มบ่ได้แหมมันสิถิ่มบ่ได้มันมันมันต้องเอากันให้ได้นะต้องเอาไปนำกัน ปะนางมีความรู้สึกว่าเคยคิดแล้ว สดนะคะเนาะไลฟ์สดเสร็จแล้วก็อ่า ส่งคลิป ส่งอ่าคอนเทนต์เนาะค่ะเนาะส่งการ เลยเป็น <laughs> เป็นโรคที่ทุกคน ไม่อยากเป็นนั่นแหละทีนี้ป้านางก็เลยมีอาการเจ็บข้อเนาะวันนั้นไปทำงานแล้วก็เลยตรวจของตัวเองดูก็เลยเจอเจอเลยก็เลย เพิ่นก็น่าเพิ่นเป็นยังไงสาเหตุจากอัน เน็ตเป็นบ่วันนี้สาเหตุจากเน็ตเป็นบ่สวัสดีนะคะท่านที่เข้ามาใหม่ค่ะมาให้กำลังใจป้านางนะคะ หนาวหนาวค่ะ สองทุ่มประมาณนี้นะ ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะไลฟ์ประมาณหนึ่งชั่วโมง กินข้าวแลงแล้วบ่ค่ะมื้อนี้กินข้าวแลงแล้วเนาะสองทุ่มกว่าๆก็สิ เขาบ่นอน <laughs> หาเบิ่งคลิปเพื่อนหามีคุยกันพูดคุยกันก่อนเนาะ โอเค <laughs> แม่อ้อยยังเป็นกำลังใจให้ป้านางอยู่ ยังไม่ไป บ่เขาสินะ บัดนี้อ่าคลิปใดเพิ่นที่สามนาทีขึ้นไปจังซี่โฆษณาจะเข้าของเพิ่นตลอดจังซี่นะป้านางก็บ่มีคลิปยาวหลายนะตอนนี้ป้านางยังบ่ฮู้ตรงนี้ก็คือคะแนนสะสม รวมทั้ง หกหมื่น นาทีก็อยู่ในจำนวนนั้นนำนะคะเพราะฉะนั้นใครผู้ใดว่างแน่นะคะผู้ใดว่างผู้ใดอ่าว่างจากภารกิจนะคะมายังกับบ่เห็นมันบ่อ๋อ เอาไปให้อัน สำนักวิชาการเบิ่ง <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่บ่น่าสินั่นกันมาแวะ ให้กำลังใจป้านางนะคะขอบคุณคุณยาดามากๆเหมือนกันนะคะขอบคุณคุณทองพูนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ป้านางนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านขอให้มันดูคลิปนอนดูอ่าคอนเทนต์ไปมีปฏิสัมพันธ์กับคลิปเพื่อนๆเนาะคิดถึงคิดถึงอยากอยากออกมาไลฟ์อยากออกมาพูดอยากมาคุยเนาะแต่ว่าโอ๊ยทำไมมัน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 ไม่เป็นใจสักทีนะ ป้านางยังมาสะสมหกหมื่นนาทีอยู่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้านาง มาส่งกำลังใจคนคนน่าเชื่อว่าส่งกำลังใจให้ป้านางอ่าป้า เนาะ ไม่สำเร็จวันนี้ก็ต้องสำเร็จวันหน้า ลองเปลี่ยนเครื่องไหมตัวลี่สื่อไหม <laughs> สงสัยมันอยากได้เครื่องไหม สงสัยจะได้เครื่องไหมล่ะลาลี่ เออขายกล้วยตากแล้วก็ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ซะ มาเป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะป้านางกำลังงงว่าเพชรสีน้ำเงินมันแวบๆอยู่หัวป้านางนี่มันมาแต่ใส เมื่อตอนเปิดไลฟ์ที่แรกบ่เห็นเด้เออบ่เห็นบัดนี้พอตะเปลี่ยนมุมเนาะ ได้ <laughs> สวัสดีค่ะ นางเหรียญอยู่ผู้เดียวนี่แหละบ่มีผู้ใดเข้ามาเหรียญน้ำกับบอก สามารถบอกได้นะคะเผื่อเผื่อมีโอกาสได้ไปดูนะคะเนาะ คิดถึงคิดถึงจริงๆอ่าแม่อ้อยแม่อ้อยเห็นไหมแม่อ้อยว่า ถ้าไม่ได้ไลฟ์เหมือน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 ขาดอะไรเนาะเพราะว่ามันถึง <laughs> เห็นบ่วงสวัสดิ์เซลปะนางดีดีมันมาปะนางเว้าอยู่ผู้เดียวจมหยังว่าซั่นว่าปะนางบ่ได้จมปะนางเว้าคันจมมันสิเป็นอีกแบบนึง <laughs> เว้าหลายจนเสียงแห้งว่าซั่น อัน น้องมาอันน้องเขามาแซวมาหันไปแล้ว <laughs> เว้ากันหลายนำอันก็ก็หลายบ่มีเสียงเด้อว่าซั่นว่า ให้กำลังใจกันได้เหมือนกันนะคะ ไม่บ่ผิดกฎค่ะบ่ผิดกฎ <laughs> เพื่อนเพื่อนหลายคนเนาะอันป้านางเห็นของป้านางว่า ไม่ได้สร้างรายได้ไม่ได้เปิดหมดมาคลิปไม่ ก็กว่าสองทุ่มก็กว่าไปสิละค่ะบ่เป๊ะนะคะแต่แต่สถานการณ์ว่าจะคล้องว่างช่วงใดแต่ก็บ่เกินสามทุ่มนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือเวลาไลฟ์สดของป้านางนะคะ ผู้ใดเขามาแล้วพิมพ์ขอความทักทายเขามาคุยกัน ไงคือไดบุญเหมือนเบาเบาเมื่อย เวลานอนไปนอนหลับง่ายง่าย เมนูจอนเลยเห็นบอกไว้ ป้านางก็จะกลับขึ้นไปเบิงสิไหมคะบางบางท่านก็หายไปไม่มีอย่างนี้นะไม่รู้ว่าเจ้าของเขาลบออกหรือ ง่ายสินะคันถ้าบ่มีคลิปยาวแล้วมันก็ตั้งค่ายากเขาเจ้าว่าเนาะผู้เขาเจ้าผ่านแล้วเขาเจ้าแนะนำเนาะเนาะก็เลยว่าเออเดี๋ยวใกล้ๆพุ่นละ <laughs> มันบ่มีเวลา น้อง สวัสดีเพื่อนๆทุกรอบห้องรอบห้องนะครับ โอเคค่ะ อ่า เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเพื่อนกันนะคะให้กำลัง นั่นละลงมือเดียวนะอ่ามีการรับชมพันครั้งแสดงว่าอ่าเจ้าของคนที่ป้านางไปรีมิ เนี่ยค่ะป้านางเพิ่งเพิ่งเร่งเร่งไปเดือนธันวาประมาณสามอาทิตย์แล้วแหละสามอาทิตย์ที่เร่งๆก่อนนั้นก็ทำเล่นๆ เล่นๆไปยังเลยครับเอาสู้ๆไปด้วยกันเนาะเราเนาะ <laughs> ไปด้วยกันเป็นกำลังใจ เทในโหลดใดหมู่ก็เออมีความสุขนี่นี่นี่วันที่เก่านี่ป้านางก็จะไปอีกแล้ว <laughs> ขอพักผ่อนก่อนนะคะบอกลายโพดเสียงหายนะ <laughs> เป็นห่วงเป็นห่วง <laughs> สามประมาณนี้ล่ะ แต่ว่า อ่า เวลาบ่ายเออเวลาทุ่มกว่าๆถึงสองทุ่มนี่พยายามสิไลฟ์สุดซุมื้อ นะคะ เพื่อจะนี่ล่ะ เพื่อจะ กันค่ะ อ่าไม่ถือไม่บ่ถือสาบ่ถือเนื้อสู่ตูนะคะเออป้านางก็สิเป็นคนเบาประมาณ บอกอยู่ว่าเออไลฟ์สดสามเวลาเด้อซั่นน่ะป้านางก็บ่มีเวลาเนาะป้านางก็เอาเออช่วงเวลานี้ดีกว่าจังซี่นะตะกี้นี่ป้านางบ่ไลฟ์สดได้เด้ไลฟ์ก็บ่ไลฟ์เป็นเวลานะบ่บ่บ่ชัดเจนน่ะนะ แม่บริทานข้าวเที่ยงหรือยังคะทานข้าวเที่ยงหรือยังใครเป็นอ่าผ่านมาจากแวบไปแวบมาผ่านมาเห็นหน้าไลฟ์ป้านางนะคะเนาะเข้าเข้ามาอ่า นางก็เลยเออนี่ล่ะได้ได้สูตรแล้ววันนี้อืมต้มน้ำเดือดๆเอาไก่ลงคือจังเฮาแกงนี่เนาะวันนี้เฮาก็ ปรุงเด้บัดนี้ปรุง โค้งกดกงไหลลงยาวๆอหย่างก่อนละต่อไปลืม <laughs> คิดฮอดหยังวะ <laughs> หาว่างเนาะหาว่างหาได้แวบไปสิเนาะไปทักทายไปให้กำลังใจกันเนาะบอกเวลาได้เด้อค่ะเด้อว่ามีเวลาที่ชัดเจนบ่หรือว่าเดี๋ยวจะสะดวกจังซี่นะสามารถบอกป้านางได้นะ เออลองลองดูถ้ามีเวลาก็ทำดูน้องทำดูทำดูให้เป็นกำลังใจให้ทำดูอ่าถ้ามีเวลาจริงๆมันก็ได้จริงๆนั่นแหละ <laughs> ผู้เพิ่นสำเร็จแล้วเพิ่นก็ลำบากคือกันล่ะค่ะว่าสิได้เนาะค่ะเฮาเป็นช่องน้อยๆเฮาเป็น อ่า user น้อยๆบ่ทันได้ ดัน ดันค่าการมองเห็นของเฮาเปิดค่าการมองเห็นให้เฮาดีดีอีหลีค่ะ ไลฟ์สดแล้วก็ลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่าค่ะอ่าการ ที่มาแวะให้กำลังใจป้านางนะคะ นั่งเล่นอีกจักหน่อยก็แต่ก่อนเด้อมันสิแสบท้องเด้ <laughs> สวัสดีค่ะคุณสายฝนนะคะสวัสดีป้านางวสันสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ อ่าป้านางกะประมาณนี้แหละค่ะทักทายอ่าเหมือนพี่เหมือน นั่งอ่าอยู่มหาสารคามค่ะไลฟ์สดจากมหาสารคามนะคะยินดีที่ได้รู้จักทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะแม่อ้อยแม่อ้อยมาแล้วนะ ผ่านนั่นล่ะค่ะนั่นล่ะก็จะก็จะฮู้มองหันละเออเพิ่นผ่านแล้วจังซี่นะดีใจเด้อปะนางดีใจนำค่ะผู้ใดผ่านแล้วดีใจอีหลี <coughs> บ่แม่นไร <laughs> นั่งเล่นนั่งเว้าเล่นเดาหัวกันอยู่นี่ล่ะ <laughs> แม่หนูจอนตื่นมาแล้วเมื่อกี้สงสัยสงสัยไปเข้าห้องน้ำติ